ต้องจองจำกลับยินดี คำปริศนาธรรมในวันนี้ เครื่องจองจำในที่นี้ ได้แก่ สามีภรรยา บุตร และทรัพย์สมบัติ ด้วยอำนาจของกิเลสตัณหาทำให้เกิดความรักใคร่ชอบใจ พอใจ ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส จึงเป็นบ่วงผูกรัด ให้ติดอยู่กับสิ่งนั้น มีด้วยกันสามบ่วงคือ หนึ่ง ตัณหารักลูก เหมือนเชือกผูกคอ พอมีลูกแล้วทำให้ไม่สามารถไปไหนได้ไกลได้เพราะว่าเป็นห่วงเขา ด้วยความรักและห่วงใย สอง ตัณหารักคู่ครอง เหมือนดังปอผูกศอก จะจับจ่ายใช้สอยอะไรต้องรอความเห็นของคู่รักก่อน จะนำเงินไปเลี้ยงดูพ่อแม่ก็ต้องขออนุญาต ไม่สามารถจับจ่ายได้อย่างอิสระ สาม ตัณหารักข้าวของเหมือนปลอกสวมเท้า ด้วยความรักและหวงแหนทรัพย์สมบัติ ทำให้เราไม่สามารถไปไกลจากบ้านเรือนได้ เพราะกลัวทรัพย์สินจะสูญหาย เพราะความเป็นห่วงในทรัพย์สิน สามีภรรยาและบุตร จึงทำให้จิตของมนุษย์ ติดยึดและลุ่มหลงอยู่ในวัฏฏะสงสารนี้ ด้วยเหตุผลเช่นนี้จึงเรียกว่า ต้องจองจำกลับยินดี เจริญพร